สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะคือสถิตินะคะะไปดูกันว่าบทนี้เราจะเรียน สถิติเกี่ยวกับอะไรนะคะใบความรู้แรกก็คือ เรื่องแผนภาพกล่องนะคะแผนภาพกล่องคืออะไรแผนภาพกล่องนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เห็นภาพและเข้าใจข้อมูลเชิงปริมาณได้ยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะที่ เป็นผลมาจากการวัดค่าตำแหน่งของข้อมูลนะคะซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วก็คือมัธยฐานนั่นเองนะคะที่เราเคยเรียนมาแต่ในที่นี้นะคะเราจะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะเรียกเขาว่าควอไทล์นะคะควอไทล์อ่ะควอไทล์คืออะไรนะคะควอไทล์เนี่ย จะได้มาจากการแบ่งข้อมูลนะคะที่เรียงจาก น้อยไปมากนะคะโดยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะเป็นการประมาณนะคะ ควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรก ควอไทล์ที่สองนะคะจะเป็นตัวที่แบ่งครึ่งของข้อมูลเลยนะคะซึ่งจะตรงกับมัธยฐานนะคะตรงนี้และควอไทล์ที่สามจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะจะมีสามควอไทล์แต่ข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยนะอ่ะ วิธีการหานะคะว่า ควอไทล์แต่ละควอไทล์เนี่ยหายังไงอ่ะเราดูนะคะ ควอไทล์นะคะเริ่มจากการที่เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะคะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากพอเรียงได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหามัธยฐานนะคะซึ่งจะตรงกับควอไทล์ที่สองมัธยฐานตรงนี้นะคะเราเคยหามาก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลพอดีนะคะ อ่ะต่อไปหามัธยฐานของข้อมูลเฉพาะข้อมูลที่อยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าควอไทล์ที่สองก็คือควอไทล์ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ อันที่สี่นะไปหา ค่าของข้อมูลที่อยู่ในลำดับที่สูงกว่าควอไทล์ที่สองนะคะก็คือควอไทล์ที่สามนั่นเองนะใช้มัธยฐานมัธยฐานหานะคะะดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเขาให้มาเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนสอบระหว่างภาคเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะของนักเรียนห้องหนึ่งจำนวน ยี่สิบห้า คนนะคะเป็นดังนี้อ่ะเขาก็ให้มาเป็นดังนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเขาบอกว่าจงหาควอไทล์ทั้งสามของข้อมูลควอไทล์ทั้งสามก็คือควอไทล์ที่หนึ่ง สอง และสามนะคะเริ่มแรกคือนักเรียนจะต้องเรียงข้อมูลก่อนเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากอ่ะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะเรียงเสร็จ หาสิ่งที่จะได้ก่อนคือหามัธยฐาน มัธยฐานคือตัวที่อยู่ตรงกลาง ข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง หมายความว่าแบ่งข้อมูลนะคะ ทั้งสองฝ่ายออก ตอนนี้อ่ะทั้งหมดมีเท่าไหร่ หนูไปนับดูนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะคะ ยี่สิบห้า ก็คือตัวที่ สิบสาม นั่นเอง เพราะว่าจะแบ่งตรงนี้มี สิบสอง ตัวนะคะ ตรงนี้มี สิบสอง ตัว ตรงนี้ก็มี สิบสอง ตัว อ่ะ สีเขียวก็มี สิบสอง ตัว สิบสอง สิบสอง บวกกันได้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ตัวนี้รวมกันเป็น ยี่สิบห้า อ่ะ ซึ่งอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ เราเรียกว่ามัธยฐาน อ่ะ มัธยฐานของข้อมูลทั้งหมดเนี่ย จะตรงกับควอไทล์ที่สองนะคะ จะตรงกับควอไทล์ที่สอง อ่ะ จากนั้นพิจารณาควอไทล์ต่อไปเลย ก็คือควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ควอไทล์ที่สองได้เท่ากับ สิบเก้า แล้ว อ่ะ ควอไทล์ที่สองได้เท่ากับ สิบเก้า ตรงนี้นะคะ คือข้อมูลตรงนี้ จากนั้น อ่ะ เราก็อันนี้ข้อสองเสร็จแล้วนะ จากนั้นเราก็ไปพิจารณานะคะ ควอไทล์ที่ต่ำกว่าก็คือควอไทล์ที่หนึ่งใช่ไหม ต่ำกว่าก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงซ้ายที่เป็นสีฟ้าทั้งหมด เอาสีฟ้าทั้งหมดมาค่ะ แล้วก็มาแบ่งครึ่งเพื่อหาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละ อ่ะ มันมี สิบสอง ตัวใช่ไหม ที่เรานับไปตะกี้ สิบสอง ตัวแบ่งออกเป็นฝั่งละหก ฝั่งละหก ฝั่งนี้หก ฝั่งนี้หก นะคะ ได้ว่ามัธยฐานที่อยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ตรงกับข้อมูลตัวไหนเลยนะคะ ดังนั้นตัวที่จะมาพิจารณานะคะ ก็คือตัวที่อยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ ได้แก่ สิบห้า กับ สิบหก นะคะ อ่ะ เอาไปทำยังไงต่อนะคะ เอา สิบห้า กับ สิบหก ตรงนี้มาบวกกัน บวกกันแล้วหารสองนะคะ ต้องแบ่งครึ่ง อ่ะ จะได้ข้อมูลเป็น สิบห้าจุดห้า แบ่งครึ่งออกมาแล้วนะ อ่ะ ควอไทล์ที่หนึ่งจะได้เท่ากับ สิบห้าจุดห้า นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็เอาข้อมูลส่วนหลังมา ส่วนหลังคืออะไร คือฝั่งสีเขียวตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ฝั่งสีเขียวทั้งหมดเอามาพิจารณา อ่ะ นักเรียนก็มาพิจารณาดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ มันมีทั้งหมด สิบสอง ตัวใช่ไหม ที่เราหาตอนแรกนะคะ แบ่งครึ่งก็ได้เป็นฝั่งละหกนะคะ ข้อมูลตรงนี้มัธยฐานไม่ตรงกับตัวไหนอีกแล้ว ดังนั้นต้องเอาตัวที่ใกล้มันที่สุดนะคะ ก็คือระหว่างตรงนี้เป็น ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า นะคะ เอา ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า เนี่ย มาบวกกันแล้วหารสอง ได้ออกมาเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ ดังนั้นควอไทล์ที่สามเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ อ่ะ สรุปได้ว่าควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ คือ สิบห้าจุดห้า ควอไทล์ที่สองคือ สิบเก้า และควอไทล์ที่สามคือ ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ